แท่นบูชายัน
มาเปิดซิปเลยบอส
แท่นบูชายันแท่นบูชายัน
เปิดซิปเลยบอส
เฮ้ยกูเอาผิดกูเอาผิด
ห่อเลยห่อเลย
ไปอ่ะ
เฮ้ยขับตำรวจให้กูก่อนขับตำรวจให้กูก่อนขับตำรวจกูไปแล้วจ้า
เหี้ยเสียงแม่งอย่างลั่นทะลุขี้หูแตกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
ไปสุสานไหมเพื่อนไปสุสานไหมเพื่อน
สุสาน
สุสานสุสานสุสาน
ไม่ใช่ ลุงแม็กไอ้เหี้ย
มันจะเอาผมไปสุสาน เฮ้ยพวกมึงตอมอหนีกันเลยเหรอไอ้เหี้ยแฟงพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์แล้วปล่อยกูไว้คนเดียวเนี่ยนะ
กูถึงแล้วเอ้ยตำรวจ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 
ตำรวจด้านหน้าตำรวจด้านหน้า
โอ้ยสัตว์
สกัดดาวรุ่งหน่อยสกัด
เจริญน่ะไอ้เหี้ยให้กูไปคุยด้านหน้าสภาคนเดียวหรือไงไอ้สัตว์
เจอสุสานแม็ก
ลืมสุสานนะเพื่อน มายังเพื่อนมายัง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 
เอ้ยกูถึงแล้ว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 
จะฝังนะจะฝังนะเพื่อนจะฝังนะ
ไปแป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวกูชุบ เดี๋ยว กูชุบลุงนะกูชุบลุงเอ้ยมึงมาชุบคนหนึ่งเดี๋ยวกูรอยิง
เดี๋ยวไป เฮ้ยลุมเอามีดลุมเดี๋ยวพี่บ๊อบไม่ต้องยิง
เฮ้ยรอยิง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 
ลุมเลยเนี่ยมีดลุม
รอยิงรอยิงหน่อยรอยิงหน่อย
แม็กสุสานแม็ก สุสานแม็ก
ยังไงมึงก็เปลี่ยนชื่อสุสานนี้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ลงมาลงหลุมมาลงหลุมมา
ชุบมาชุบมา
ลงหลุมได้ดีๆลงหลุมได้ดีๆลงหลุมได้ดีๆ
ลงหลุม
ได้ดี
เอ้ยเอาไอ้เซิร์ไอ้เซิร์ไอ้เซิร์เอาไอ้เซิร์เอาไอ้เซิร์ ไอ้เซิร์ฟเสียงหมดแล้ว
เอาดิเอาดิเฮ้ย
ไอ้เซิร์ฟเสียงหาย
เฮ้ยไว้เฮ้ย
ตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยเบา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 น้อง
มันมีหลุมไหมเหรอหลุมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูปวดเจียวอ่ะไอ้เหี้ย
กินไว้อะไรหน่อยเว้ย ยืนนิ่งยืนนิ่งกัน
ไอ้เอาศพ
ตะเบะตะเบะตะเบะ
เอาศพมาไม่ได้
ข้างไหนข้างไหนไปข้างไหนข้างไหนข้างไหน
ตามสัญญาเว้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอบอลมาก่อนรอบอลมาก่อน
เข้าครัวถึงมือ
น้องจัดท่า
จัดได้จัดได้จัดได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้อง
ไปรอบอลรอบอลเปิดพิธีเพื่อน
มารอบอลเปิดพิธีก่อน
ไอ้เหี้ย กอดคอกันแน่ๆไอ้เหี้ยครอบครัวตึงมืดไอ้สัตว์
มึงอย่าเพิ่งเอามึงอย่าเพิ่งเอาตัวใหญ่มึงเอาไอ้เชื้อก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อตมโนเนี่ยไอ้สัตว์ เจ้าขี้ร้องเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ทิ้งน้ำแหล่ไปตายแหล่ไปมึงอะปะไอ้เหี้ยนี่มึงอยู่ตรงนี้เลยตัวประกอบเว้ย
ใครไอ้เซิร์กวะไม่ใช่ไอ้เซิร์กไอ้เหี้ย
ลุงเดี๋ยวจัดศพเลยนะ แท่นบูชายันแท่นบูชายัน
ไอ้เหี้ยนึกว่าเล่น Resident Evil
บาสมาบาสบาสมาเลยครับบาส
ไอเดียวแท่นบูชายัน
นี่บาสอยู่นี่ครับบาสบาสอยู่นี่ครับ ไม่ครับมันเป็นพิธีจบเฉยๆครับบอส
ต่อแถวกี่นะโอเคป่ะ
ว่าพวกมึงดูแค้นมากกว่ากูอีกได้เวร
แค้นดิบอส
บาสบาสเปิดซิปหน่อยครับบอสเปิดซิปหน่อยครับ
ตะเบะหน่อยเว้ยตะเบะหน่อยเว้ย
นี่ครับนี่นี่นี่ศพนี้ศพนี้
แท่นบูชายัน
มาเปิดซิปเลยบอส
แท่นบูชายันแท่นบูชายัน
เปิดซิปเลยบอส
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตาอันนี้ยังไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นี่ หลุมกูตรงไหนวะกูลืมหลุมเตงว่ะ
จำขึ้นใจอ่ะ
กูหลุมไหนวะ
หลบเนี่ยหลุม
ตรงนี้ป่าวะ
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้บอสตรงนี้
เนี่ย
เฮ้ยไอเทลรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะอะไรวะ
ไม่ได้อยู่แฟมรู้ได้ไงอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยมึงทิกเก็ตวะ
ชี้
เอาแบบจริงจังอ่ะ
ไม่ใครเติมอันนี้ไม่ใช่มันได้ลำโพงไม่ใช่เปิด
ไอ้เบอร์บี้เบอร์บี้มีลำโพงมาหน่อยเบอร์บี้
เปิดเพลง
เฮ้ยโอเคโอเคตาเบ้หน่อยตาเบ้หน่อยตาเบ้ตาเบ้
อะไร
เฮ้ยตาเบ้ตาเบ้
อะไร
ให้คนอื่นมาร่วมส่งด้วย
เอ้ยเคนเอ้ยเลข513เมื่อตาเบ้หน่อย
ลงนมไส้แก่
วันนี้วันตายของเจ้าแม็กเกวี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจพี่เหนียว
ท่าเดียวอะไรอ่ะท่าเดียวอะไร
ไปให้บอลพูดอะไรหน่อย
เยียบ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  อะไรบอสบอส
มีพี่รถเต็มเลยพี่มาขึ้นคันไหน
ไม่กูว่ามันไม่สมเกียรติว่ามึงต้องชุบเขาขึ้นมาคุยกับบอสก่อน
อ๋อให้เขาลงเองเหรอให้เขาลงเองเหรอ
สรุปเขาอีโมหมดเลย
เอาเคสออกไปเอาเคสออกไป
เยี่ยมเลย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 
กว้างกว้างกว้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใส่ก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไอ้เหี้ยแม่ข้าง
มาตาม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 
จะเรียก
มาตามมาตามบู
ไอ้เหี้ยแม่ข้างไอ้เหี้ยแม่ข้าง
เกินไปลุงมันไม่ใช่ต้องบอกอย่างนี้ก่อน <coughs> ผมอะ เฉยเฉย ผมอะเฉยเฉยผมไม่ได้มีอะไรกับ LK หรือว่าอะไรผมเฉยเฉยแต่เนี้ยคนดูจะไม่เฉยหรือว่าคนดูจะคิดอะไรก็แล้วแต่คนดูผมไม่ได้บังคับทุกคนได้เว้ยผมไม่เฉยเฉยผมสนุก หรือภาพปะผมมาสนุก ผมมาสนุก คนดูคิดได้ว่าจะ แบบไหน นึกภาพไหมครับแล้วเขาพูดใส่ JV ก็แล้วแต่คนดูจะคิดไงครับ แล้วแต่คนดูจะคิดไงนึกภาพปะมันคือความคิดของคนดูเองอะแต่สำหรับผมอะผมมาเฉยๆ ผมมาเฉยๆผมมาเฉยๆ สิทธิ์ของทุกคนไว้ต้องบอกก่อนสิทธิ์ของทุกคนสิทธิ์ของทุกคนจะคิดแบบไหนก็ได้ ไม่ได้ห้ามความคิด เฉยๆผมสนุกผมสนุก ผมว่าสนุก
มันจะกีเดี๋ยวครับเนี่ย
513เพื่อน513
มาแล้วมาแล้วลำโพงมาแล้วลำโพงมาแล้ว
สวยตั้งเลยครับ
พอดีกันแสงแดน
ไม่อยากให้ดราม่าเว้ยไม่อยากให้ดราม่า ดราม่ามัน
เย้ฉลองฉลอง
มันเยอะมันเยอะไปแล้วครับในวงการของ GTA เนี่ยมันเยอะเกินไปละไม่อยากให้ดราม่าอยากให้ดูแค่เกมให้มันสนุกสนุกพอคอนเทนต์นึกภาพปะ แต่ก็ไม่ควรหลุด OC นะเมื่อกี้นะหลุด OC เต็มๆนะก็อยากให้เตือนกันหน่อยก็ดี ส่วนผมจะบัฟผมไอ้แก่นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามสบายเลยสนุกสนุกเป็นแค่เกม แต่อันนี้มันถึงข้างนอกก็ทุกคนก็ตัดสินกันเราเองครับ เตือนกันหน่อยก็ดีครับ
เย็ดเย็ด
เอาเลยอ่ะ
เย็ดเย็ด
เฮ้ย
เป่ารอเลยอ่ะ
เย็ด
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ท่าอะไรวะพี่บ๊อบท่าอะไรท่าอะไร
อยู่ในแดนอยู่ในแดน2 1 3มั้ง
เฮ้ยแต่เรื่องจับมันคือมด
ไอ้นี่อะไรวะ2 3 1 2 3 1
อย่างอ่ะ
อ๋อหลังจากนี้ ชื่อสถานที่เปลี่ยนนะสถานที่เปลี่ยนนะ
มาแล้ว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 ปิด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 
โอเคหอมปากหอมคอ
เลซินเป็กครับเลซินเป็ก
ชุบลุงไหน
แปลว่าอะไรพี่เทล
ชุบลงชุบลงแกนี่เลยไอ้เนี่ย
ไปส่งสภา
บอสไปตรงดิบอสอ่ะบอสไปตรงดิ
บอสนั่งไปกับแกเนี่ย ไม่มันยังไม่จบเลยเนี่ยมันยังไม่
มีใครมีวีลแชร์ป่าวะเอาวีลแชร์มาหน่อย
ไม่เอา
เอากลับบ้านพักคนชราน่ะ
โอ้ สู้นะเดือดซองอ่ะ
เฮ้ยเซิร์ฟกับพี่เซิร์ฟกันลืมพี่เซิร์ฟครับพี่ลืมพี่เซิร์ฟ
ลุงเสียง
ไม่ใช่เซิร์กไอ้เหี้ยกูเสียงเบาแบบนี้พวกมึงเสียงดังกันไอ้สัตว์
อ๋อ
ไม่แบ็คลุงหนูว่า
มันชื่อก็อตเซิร์ฟมันชื่อก็อตเซิร์ฟไอ้เหี้ยอย่าเรียกพี่
มันไม่ใช่เซิร์ฟ
ตัวเมื่อกี้มันผิดตัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันใครอ่ะไอ้เหี้ย
ครับว่าไง
เมื่อกี้ผมบัฟหลุดขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้คนดูตัดสินกูไม่ได้ตัดสินกูให้อภัยอยู่แล้ว
ครับลุงเอารถไปเลยเอารถไปเลย
ไปดิไปส่งดิไปส่งดิไปส่งดิ
ไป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 
ไปส่ง
บอสอยู่ไหนครับบอสบอสบอสอยู่ไหนบอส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  เรียกบอสหน่อยเรียกบอสหน่อยเรียกบอสหน่อยเทล
ผมไปด้วย
พี่ม้าชนรถให้หน่อยดิพี่ม้า
เรียกบอสหน่อยเรียกบอสหน่อยเรียกบอสหน่อย เรียกบอสหน่อยเรียกบอสหน่อยบอสอยู่ไหนวะ
อะไรคนนี้ใครเนี่ย
ไม่ใช่เซิร์ฟ
ไม่รู้
มึงใครวะ
ปั๊บตั้งทางไอ้ดุยครับดุย
อ๋อไอ้ดุย
ใส่ผมตั้งทางเลยเซิร์กอะ
ใช่เหรอ
มานี่มานี่ว่างคนนึงว่างคนนึง
ใส่มึงหูดับเลย
เทวมาเทวมาบอสไม่อยู่
พี่บ๊อบ
บอสไปไหนอะ
บ้าบ้าครับอยู่ไหนอะบอส
ขึ้นรถเลยก็ได้ไปสภาเลยไป
เทียวมานี่ดิ
ขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
ไปส่งลุงเขาไปพอแล้วพอแล้ว
ลุงนุ่นนะครับลุงนุ่นนะครับ
เออไปคิดเยอะ
ลุงเครียดไหมครับลุง
เครียด
เอ้า
พาวรถมี4จุดอะเครียดไอ้เหี้ย
มันน้อยไปเหรอลุง
โอ้โหไอ้สัตว์ ที่อื่นเขามีที่กระลาด
เอ้าใช่เหรอลุง
เออ รถมันเข้ากระลาดไอ้เหี้ยวันพรุ่งนี้พวก XD แข่งแล้วอ่ะ
โอ้ What fuck
มึงไม่เห็นเหรอว่าพวกกูวิ่งมากันอ่ะมึงไม่เห็นเหรอ
เห็นครับลุงกระดาน
เห็นครับลุงแต่ไม่คิดว่าอะไรไม่รู้
แล้วมึงดักไหนมึงดักกระดาษด้วยปะ
ดักแค่
ดักแค่
พาว
เออมึงก็น่าจะรู้แล้วป่ะว่ามันเผา
ไม่ใช่รู้ว่ารถมันต้องเข้า
อ้าวแล้วมึงไม่รู้แล้วมึงไปดักเผาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมไม่รู้ว่ารถอ่ะมันจะเข้ากระดาษให้ปกติไง
อ๋อ
เก็บรถ
แต่รถไม่มีก็ไปพาวอะไรเงี้ย
ใช่นึกว่าไม่มีรถก็แค่ไปเผา
ลุงมันแทงผมเต็มระบบเลยเมื่อกี้ผมเซิร์กอะ
เออไอ้เฮียเซิร์กเนี่ยตัวโดนเลยเฮีย แล้วเฮียเซิร์กอ่ะ
ไอ้มาร์กไอ้เหี้ย
ไปแล้วลุง
ไปแล้วเหรอ
คิดว่ากูเป็นเซิร์กไอ้เหี้ย
บอกเขาไม่
เต็มระบบเลย
ไอ้เฮียเซิร์กกับกูโดนดักจัดอะแล้วกี้เนี่ยกูไปอยู่หลุมศพอะไอ้เหี้ย
แล้วผมไปไงตัวเมกะโฟนเสียงไม่โคตรดัง
ลุงเรียกคุยแบบว่าหลังจบนี้คุยกันก่อนไหมอะ
เออคุยก่อนคุยก่อนเรามีสายนี่ด้วย
ผมอยากคุยกันก่อนอะ
โอเค
ผมไม่ไหวแล้ว
เราจะคุยในนี้เนี่ยคุยตรงที่
ไม่เอาคุย
ที่ของเราดีกว่าเออ
ที่ของเราเดี๋ยว
ไปคุยดอกไปคุยดอกไปคุยดอกเดี๋ยวมึงเอาดิกันไว้มึงเอาดิกันไว้อะ
นะครับผมเดี๋ยวเข้าไป
มึงชุบเขาสิสัตว์ชิโร่
น่าจะเราน่าจะเราอะน่าจะเพื่อนเรา
แล้วมึงมาอะไรกัน
ไม่น่าได้ห่อเราไม่น่าได้ห่อ เกมนี้สิตัวกูเลือกตัวที่บั๊กอะตัวกูบั๊ก
เอ้ยคนนี้พี่คนนี้ต้องเอาไปกักศพที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเราไปลงเราลงสายล่างด้วยเรายังมีต่อนะน้อง มีแก้มือต่อมีแก้มือต่อ
แก้จะมี
ยังไม่แพ้ครับยังไม่แพ้ครับลุง
ระวังนะครับตอนนี้ร้อนอยู่ ทำยาด้วย
กินติมไป
ไอเดียวไอเดียว
กินจนหมดกินจนเบาหวานขึ้นแล้วพี่
เฮ้ยติมหมด
ไม่ชินกับคนดูเยอะว่ะพูดตรงๆนะไม่ชินว่ะ
ใครส่งกีมาวะแลน้ำตาล ดีเหรอ
ว่าไง
แล้วพี่เซิร์กไงเขาออกไปแล้วออกดิสไปด้วยออกสตาร์ของเราอะเขาไม่ผมไม่เล่นแล้ว
เล่นมันเล่นมันเชื่อกูเลยเดี๋ยวมันก็มา
น้อยเหรอ
เขาแค่
น่าจะงอมละ
ตอนนี้เช็คต่อ
ไม่เป็นไรสายล่างยังมีให้ต่อสายล่างก็ไปชิงได้นี่
เออ
เขาไม่ได้เราตกสักหน่อย
ใช่
จำได้สายล่างคือแบบเหมือนว่าแข่งกันรอบเดียวมั้งสุ่มเมืองอ่ะสุ่มมาหนึ่งเมืองแล้วก็เล่น
แม่น่าจะซ้อมกันรอบหน้ายังไงก็ต้องมาครบเว้ยพอมันมาไม่ครบมันก็มีอารมณ์แบบนี้แหละมึงเข้าใจปะเราต้องมากันให้ครบอ่ะ เราต้องมากันทุกคนอ่ะพวกตัวจริงอ่ะ ตัวสำรองยังไม่มา
มันแต่อย่างมันแคสอะไรกันเยอะด้วยวันนี้มันพลาดตรงนี้แหละ
ผมบั๊กทั้งวันเลยผมรีบ่อยชิบหายเลยวันนี้บั๊กอะไรก็ไม่รู้ รถบั๊กไปรับ
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องเช็คตัวกันให้ระวังมากกว่านี้
แค่ผมว่าเราแพ้ตรงที่เจอเซอร์ไพรส์พาวรถแล้วก็จุดออกโดนดักจุดอะไรประมาณนี้
โอ้ยเมื่อกี้เราสวยแล้วเมื่อกี้เราสวยแล้ว
ชอบบั๊ก
เมื่อกี้เราสวยจัดไฟเมื่อกี้เราสวยจัดเลยไอ้เหี้ย แต่โดนรถพุ่งมาเดดอกเดียวไอ้สัตว์
รถดิผมหลังไฟผมโดนรถพุ่งชน
เปิดมาแม่งเกือบหมดอะเปิดมา
เฮ้ยแล้ว ตอนที่เขาพุ่งมาเขาลงเลยป่ะหรือว่ายังไง
ลงเลย
ลงไหมลงไหมเขาลงไหมเขาลงไหม
เขาลงครับ
เขาลงมาชุบต่อเลยหัวแดงอ่ะผมมายืนตรงศพเลยผมโดนชนตัวกำแพงเลย
ก็คือเขาขับรถมาแล้วก็กด F
ตัวมันทะลุเลยเหรอ
พุ่งชนอ่ะ
ตัวทะลุผมดูกำแพงไปฝั่งแล้วเพราะรถมันปั๊มอัดทะลุ
แล้วมึงขึ้นได้ว่าหลังนั้นอะ
ขึ้นได้ครับมันปีนถังขยะขึ้นมาได้อีกรอบ แต่แค่เขาขับแบบพุ่งมาอัดตรงไอ้นี่วงเราเลย
แล้วตรงนั้นเราอยู่กันอย่างเยอะ
เราอยู่ประมาณ 4-5 คนที่
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
แต่ผมงงเขาขับกลางไฟมาได้ไงอ่ะไม่ชน
มันไม่ใช่มันไอ้นี่มันขับด้านข้างไฟมันมีด้านข้างนึงอ่ะ
ใช่ใช่ตรงห้องน้ำอ่ะ
มันวางเราวางไม่ถึงไงเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันบีบจัด
งงเลยรถมาอะไรผมงงเลย
ลุงต้องเห็นช็อตผมตำรวจเจอผมรอบแรก จอดเฉยอยู่เฉย ไม่ไล่ จอดสองเขาไปขับรถชนตำรวจตำรวจเปิดหวอปุ๊บลงมาซ่อมรถแล้วปล่อยเขาขับไป
มือใหม่
คิดถึงพี่แรปเลยอ่ะเจอตลอดเงี้ย
ผม10 วิหลุด10 วิหลุด
ผมเจออย่างเงี้ย
ไม่เว้ยตอนโดนอุ้มนะพูดตรงๆนะไอ้เหี้ยกูแบบ เราต้องเราต้องคิดเลยว่าเราอยู่ตู้อ่ะเราออกมาเราจะไปไหนเว้ยไอ้เหี้ย เราต้อง skip อ่ะเราต้อง skip อ่ะไอ้เหี้ยพูดตรงๆนะอยาก skip มากได้เลยไอ้เหี้ย skip ไปอีกทางนึงอ่ะ
เอาตรงนั้นผมคิดถึงจาแรป
ก็คิดถึงจ่าแรปอะ
แต่มันอุ้มมันเอาตรงไอ้เหี้ยคลิปเมืองเรามันไอ้นี่ไงมันต้องยิงยางอ่ะเขาไม่เขาจะชนอ่ะแล้วชนทีแม่งเขาก็พุ่งไปนู่นอ่ะไปนู่นอ่ะไปอยู่อีกที่นึงแล้วนึกภาพปะ
ผมยังไม่เคยโดนชนเลยแต่โดนเป็นหอ
มันมีแต่เลย
แต่พี่ตีบอก
อะไรกันว่าเพเซอร์เหมือนไม่มีอ่ะยางไม่เคยจะแตก
ชนได้เลยนะ
ผมเจอตำรวจรอบเดียวที่เหลือนอนยาว
4 ยางอ่ะ25 นาทีอ่ะชนตำรวจชน6 คันไม่พัง
อยู่ในน้ำ
ตลอดไล่เคกระบุนเราวะเนี่ย
อยู่ในน้ำแต่27จนเหลือเกือบประมาณ
ตำรวจเหินเขาไปเหินเขามาอยู่เงี้ย
เหี้ยห่าแบบ
ผมว่าเราน่าจะเจอกับเดมอนเฮดแน่เลยดาวเทา
แค่ผมได้ยินเสียง
เขาสกอร์เยอะ
ดีใจแล้ว
ไม่เดี๋ยวรอบล่างอ่ะเขาจะน่าจะสุ่มเมืองนะเขาสุ่มเมือง
อ๋อมันมีคนถอนใช่ไหม
ไม่ใช่เขาจะสุ่มเมืองแบบว่าสุ่มแบบ
อ๋อ
แบบว่าเราจะได้ไปเล่นเมืองไหนอ่ะแบบสายล่างแบบเกมเดียวอ่ะนัดเดียวอ่ะ
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่เอาตรงนี้ได้ไหม
มันก็ไม่รู้ เบาเบา
ตรงนี้ไม่ค่อย work เลย
อยากไปดาวเทา
ไม่แต่เขาก็น่าจะแก้เพราะว่ามันก็ต้องทำให้เหมือนรายการปกติที่มันเบิกรถกระดาษได้ไง
ดาวเทาเล่นอยู่ดาวเทาเล่นสนุกมาก
บ้านเรากับดาวเทาเมื่อวานก็เล่นกันอย่างมันเลย
เมื่อวานเราไม่น่าไปซ้อมดาวเทามาเราไอ้นี่ไงนึกว่าเหมือนกันเลยเนาะเราซ้อมดาว
เมืองดาวไม่มีปัญหาเลย
ไม่เหมือน
มาก
ไม่เหมือนเลยครับผมว่า
ไม่ผมเข้าใจด้วยว่าเบอร์เขาเปิดใบเบอร์เขาเพิ่งเปิดเว้ยเขาเปิดได้ไม่ได้แต่ได้จะเราก็ได้จะ test เนี่ยช่วยเขา test แหละซีเรียส
แต่มุมเราถ้าเราชนะเราคงดักกระหล่ำดักทางเขาแล้ว
ไม่เราไม่รู้
แต่เราก็ไม่ดักเราไม่รู้
ผม2 ชั่วโมงไม่ได้เล่นเลยรถบัสขึ้นรถไม่ได้
ตั้งแต่ไฟเมืองบนอ่ะผมโดนอุ้มโดนชุบโดนอุ้มโดนชุบอ่ะจนลุงไฟค่ายทหารอ่ะผมเพิ่งตื่น
ใช่
ผมไฟ2ไฟ3ตัวบัคตอมอหมดเลย
ไม่ครับว่าไงครับ
โชคดีนะพ่อทศพล
มาหาน้องครับลุง
ไม่บิลลี่
มาหาเป็ดครับมาหาเป็ด
มาหาไอ้เป็ด
อ๋อไอเป็ดเหรอไอเป็ดอยู่ไหนวะ
พี่วิลลี่เลิกดมเคงพี่
ฮะไอ้เหี้ยนี่พูดอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดียว
ทอย
สนุกเมืองเพิ่งเปิดใหม่ครับอย่าไปว่าเมืองอย่าไปว่าเมืองมันเพิ่งเปิดใหม่มันมีอะไรผิดพลาดเยอะไอ้เหี้ยกูร้อนกูร้อนไอ้เหี้ยกูร้อนอ๋อสมองแดกอะไรวะแดกอาหารหายปะ
น้ำส้มครับน้ำส้ม
น้ำส้มไม่มีอะเดี๋ยวไอ้เหี้ย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ผมนายอินจำได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับมีไออาหารให้ผมมีน้ำส้มให้ผมไหมครับ
มีครับมี
11734ครับ1734
ไม่ต้องกินแล้วคนนี้ แก่แล้ว กินแต่น้ำหวานเนี่ย
พี่กอพี่กอ
ได้ละได้ละได้ละขอบคุณครับ
เรียกคุยดีกว่าพี่มา
ลงมาลงตัวนี้ครับ
ไปมาพวกเรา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 มา
ลุงครับ
มาไง
เดี๋ยวไปว่ากัน
เสร็จนี่ลุงจะไปยังไปตีบอลไหมผมรับของมาละ
เดี๋ยวไว้วันหนึ่งกูกลับมาจากพักก่อนมึงพวกมึงมารันกันเลย
ครับ
เดี๋ยวกูพักด้วยชิโร่
เล่นกันได้ไหม
พักเหรอ
ลุงหยุดเท่ากับใครหยุด
แม่งจัดไข่ให้เราเลย
ฝูงบิน01ไม่ถูกใจคำบับมันครับท่าน
รอบหน้า แก้มือนะเพื่อนรอบหน้าเขาบอกแก้มือที่นี่นะแก้ใหม่ แล้วก็เนี่ยเอาจูงมาเขาบอก
อันนี้ตัวแทนสภานะครับ ก็ขอบคุณการแข่งขันครั้งนี้นะครับยังไงก็ทั้งสองแก๊งถ้ามีอะไรติดค้างคาใจ
นี่วงในนะเพื่อนพรุ่งนี้น่าจะซัมเมอร์ว่ะ
ไม่มีครับไม่มีหนุกมากครับหนุกมากหนุกมากหนุกมาก
ไม่มีแล้ว
มีครับขอโทษเหมือนกันครับขอโทษเหมือนกันครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
อยากให้แก้เรื่องหนึ่งครับอยากให้แก้เรื่องหนึ่งเรื่อง รถครับรถพาวที่พาวอย่างเดียวครับที่นี่ไม่มีอะไรครับติดขัด ดีหมด
ในเรื่องของระบบขอโทษนะครับเอาโมพูดหน่อย
ฮะ ไม่
ครับขอบคุณมากครับ
ปาร์ควงกระซิบมันไกลขนาดไหนวะ
ในส่วนเรื่องของระบบของประเทศนะครับทางแอดมินต้องขอโทษด้วยนะครับในเรื่องที่รู้สึกว่าหากเจออะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ fair play หรือว่ามันรู้สึกติดขัดในเรื่องตรงนู้นตรงนี้ทางประเทศขออภัยและในยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจะนำในเรื่องของ feedback ตรงนี้ไปพัฒนาขอโทษกับทุกๆฝ่ายด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้ครับ
สนุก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 จัด ไว้เดี๋ยวแก้มือผมไปแก้สายล่างก่อนเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เฮ้ยดีปะล่ะเอาปะ
ได้เลยครับทีนี้สองแก๊งก็คุยกันต่อได้เลยครับมีอะไรก็คุยกันเนาะ
ไม่มีสนุกมากเดี๋ยวสายล่างขึ้นมาใหม่
รีบขึ้นมานะครับลุงผมรออยู่
ได้เดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวขึ้นมาใหม่มึงก็สู้ๆกับพวกไรลักเด้อ
เออแต่ก็หมดไฟเหมือนกันแต่เดี๋ยวไปหมดไฟเหมือนกัน
แต่ไม่มีอะไรแล้วขอโทษทีครับมีอะไรผิดพลาดวันนี้ขอโทษด้วยครับขอโทษเหมือนกันครับ
ไอโยพี่ไปช่วยเองมาเองไปเอ่ยได้ไงเนี่ย
พี่เอาก๊อกสองกันเลย
ยี่จะหนีอย่างเดียว
ไปแยกย้ายพวกเราไปเจอกันที่ดิสไปเจอกันดิสไปเจอกันดิสไปเจอกันดิส
เจอกันที่บ้านเรา
เจอดิสเจอดิสเจอดิส
กลับบ้านเกิดนะกลับบ้านแล้วนะ
สนุกครับสนุกสนุก ว่าไงว่าไงว่าไง ส่งไปเจอไรลักไอ้เหี้ยโชคดีแล้วพวกมึงอะ
แต่เราชนะไรลักแล้วนะพี่ชาย
ชนะยังไงวะ
ก็3 นัดวันนั้นพี่ยิงไป 3-0 นัดหนึ่งยิง
เออชนะจริง เฮ้ยแต่กูอยากรู้ว่าสายล่างเนี่ยการที่จะมาเจอสมมติสายล่างเจอกันเนี่ยเขาจะคัดกี่ทีมไปเจอข้างบนวะหรือว่าสายล่างนี้คัดที่3หรือว่ายังไงวะ งงว่ะเขา
สายล่างเราจะไปเจอคนแพ้ก่อนครับคนที่แพ้
สมมติ
รอบแรก
เราชนะขึ้นมาเราได้เจอสายบนปะ
ก็จะเจอกับคนที่แพ้รอบสองครับที่ขึ้นไป
ก็คือถ้ารอบเนี้ยก็คือวันพรุ่งนี้เด็ SMD เจอเราก็จะตัดสินสายล่างแล้วใช่ปะ
ใช่สายล่างรอบแรกครับ
สายล่างรอบแรกอ่ะฮะ แล้วก็คือไอ้พวกที่แข่งเขาก็จะหยุดกันก่อนใช่ปะไอ้ที่ตอนนี้มีผู้ชนะหมดแล้วปะ อ่ะสมมติวันพรุ่งนี้ คู่ที่ผ่านคัดรอบไปตอนนี้มีแค่2ทีมใช่ไหม เอ้ยมี3ทีมมี LK มี SMD
ฝูงบิน
แล้วก็มีลายลักษณ์
ไม่พอใจเหมือนกันโดนแบนละครับ
เหมือนจะเป็น
ใช่ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะเป็น XD กับทีมของ New World พี่ของ
แล้วพรุ่งนี้ XD ชนะยกตัวอย่างพรุ่งนี้ XD ชนะ ก็คือ4ทีมถูกต้องปะ
ใช่ถูกต้องครับ